ສະບາຍດີ LT Vision จีนเปิดขนส่งสินค้าทางรถไฟทางหลวงสายใหม่ รถไฟสินค้าขบวนหนึ่งได้ออกเดินทางจากเขตเจียจิงเทศบาลนครฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับซึ่งนับเป็นการเปิดเส้นทางขนส่งสายใหม่ผ่านระเบียงการค้าทางบกทางทะเลระหว่างประเทศใหม่ ตู้คอนเทนเนอร์รวม 32 ตู้ซึ่งบรรจุสินค้าหลากหลายประเภทเช่นแอมโมเนียซัลเฟตชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์และยางรถจักรยานยนต์จะถูกส่งไปยังสถานีเป่าซานเหนือในมณฑลหวิวหนานหรือยูนานจากนั้นครับสินค้าเหล่านี้จะถูกส่งผ่านทางหลวงและออกจากจีนผ่านด่านบกในเมืองรุ่ยรี่ก่อนถึงเมียนมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้ครับรถไฟสินค้าและยานพาหนะรับส่งระเบียงการขนส่งทางบกและทางทะเลตะวันตกที่เริ่มต้นจากฉงชิ่งขนส่งตู้สินค้ารวม 21,000 TEU เพิ่มขึ้น46%เมื่อเทียบกับปีต่อปีมูลค่าสินค้ารวมของสินค้าสูงกว่า 3.65 พันล้านหยวนเพิ่มขึ้น43%เมื่อเทียบกับปีต่อปี จีนเปิดตัวระเบียงการค้าทางบกทางทะเลระหว่างประเทศใหม่ในปี 2017 ถือเป็นเส้นทางการค้าและโลจิสติกส์ที่ร่วมสร้างโดยภูมิภาคระดับมณฑลทางตะวันตกของจีนและกลุ่มประเทศอาเซียน ระเบียงการค้าดังกล่าวได้พัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับโดยขยายจำนวนจุดหมายปลายทางครอบคลุมท่าเรือ 393 แห่งใน 119 ประเทศและภูมิภาคเมื่อนับถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี